สวัสดีครับ อยู่กับผมกริช CFP ในรายการ Q and A นะครับสำหรับคำถามวันนี้ก็มาจากคุณ Y นะครับ ก็ คำถามก็คือตอนนี้เนี่ยก็ทำงานอยู่นะครับ เป็นบริษัทเอกชนนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็เพิ่งทำงานมาได้ไม่นานนะครับ มีรายได้อยู่ประมาณสัก สามแสน บาทต่อปีนะครับนะแล้วก็อยากจะกู้เงินเพื่อซื้อบ้านนะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมตัวยังไงถึงจะกู้ผ่านนะครับ แล้วก็ธนาคารก็จะพิจารณาอะไรจากเราบ้างนะครับ ก็ สำหรับการกู้เงินซื้อบ้านนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่คนที่ทำงานมาอาจจะแบบเพิ่งจะเริ่มทำงานมาหรือทำงานมาสักพักเนี่ยอาจจะเริ่มมองหาแล้วว่าอยากจะกู้ซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็น รูปแบบบ้านหรือคอนโดก็ตามนะครับ ให้เป็นหลักทรัพย์นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีก็ มีแต่ว่าเวลาที่เราจะกู้เนี่ยโอเคแหละแน่นอนมันจะต้องมีเงื่อนไขมีอะไรบางอย่างนะครับ ที่เราจะต้องทำธุรกรรมกับธนาคารนะครับ ที่จะปล่อยเงินกู้ให้เรานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือธนาคารเขาต้องเช็คเครดิตบูโรของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยแน่นอนล่ะเครดิตบูโรของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เรามีวงเงินกู้อื่นไหมนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดมาก่อนเลย เขาก็ต้องเช็คดูว่าเคยมีการใช้บัตรเครดิตอะไรไหมนะครับ มีการผิดนัดชำระเงินกู้หรือว่าเงินต้นอะไรก็ว่าไปนะครับ มีการจ่ายเงินผ่อนอะไรต่างๆอย่างไรนะครับ เราต้องเช็คเครดิตบูโรก่อนนะครับ ว่าเราเป็นคนที่โอเคแหละ มีเครดิตที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยพอดูจากเครดิตบูโรเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเขาก็ดูจากลักษณะงานที่เราทำนะครับ ก็ถ้าเราทำงานมา สองปีขึ้นไปแล้วสมมุตินะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว สองสาม ปีขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าแบบเพิ่งเข้าทำงานใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะแล้วแต่ธนาคารอาจจะพิจารณานะครับ ดู เรื่องของการทำงานเรื่องของอะไรของเรานะครับ ก็ดูว่าการเราทำงานมาสักระยะแล้วเนี่ยก็จะมาดูแล้วว่า รายได้ของเราเนี่ยมันประมาณไหนมันกู้ได้ประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นวงเงินกู้เนี่ยก็จะดูตามความสามารถ ที่เราสามารถที่จะผ่อนชำระได้นะครับ อย่างเช่นรายได้เนี่ยนะครับ เราจะมีมากน้อยแค่ไหนอ่ะโอเค เราก็จะมีวงเงินกู้ที่ต่างกันไปสำหรับแต่ละระดับรายได้นะครับ แล้วก็เวลาจะกู้เนี่ยมันก็ดูความสามารถจากการกู้ของเรา แล้วก็ไปเทียบกับราคาประเมินของบ้านที่เราจะซื้อด้วยนะครับ พวกบ้านคอนโดอะไรก็ตามนะครับ ที่เราจะซื้อเนี่ยซึ่งเป็นราคาประเมินของธนาคารนะครับ ไม่ใช่ราคาประเมินของกรมที่ดิน ก็เป็นราคาประเมินที่ธนาคารเขาต้องเข้าไปประเมินนะครับ ถ้าเราจะกู้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เข้าไปประเมินบ้านหรือสินทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ที่เราจะซื้อนะครับ ถ้าวงเงินกู้เทียบแล้วเรื่องเทียบกับรายได้แล้ว หรือวงเงินกู้ที่เทียบกับราคาประเมินแล้วเนี่ยอันไหนน้อยกว่าเขาจะให้แค่นั้นนะครับ ให้ตามตามวงเงินนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเป็นวงเงินกู้เนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยอย่างบ้านหรือคอนโด มือหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับชื่อเสียงอสังหาของบริษัทที่ทำอสังหาริมทรัพย์นั้นดีๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะปล่อยให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เลยนะครับวงเงินของราคาประเมินนะครับที่เขาประเมินได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นบ้านมือสองยกตัวอย่างนะครับก็อาจจะมีการปล่อยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่ธนาคารพิจารณานะครับว่าจะ เทียบจะปล่อยประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยปล่อยวงเงินกู้ประมาณไหนนะครับซึ่งถ้ามาดูรายได้ของเรานะครับยกตัวอย่างในโจทย์นี้คือ สามแสน บาทต่อปีเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าความสามารถในการกู้ของเราเนี่ยมันประมาณกี่กี่บาทเนี่ยเราลองเข้าไปตาม Website ธนาคารได้นะครับเข้าไป Website ธนาคารแล้วเราก็กรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลเข้าไปเขาจะมีการคำนวณให้นะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ กู้ได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าดูจากเฉพาะรายได้ก่อนนะครับยังไม่ได้ไปดูเรื่องของการประเมิน สินทรัพย์ประเมินอสังหาริมทรัพย์ที่เราจะซื้อนะครับดูก่อนอย่างเช่นเข้าไปกรอกข้อมูลปุ๊บอย่างเช่นเดือนเรามีรายได้ สามแสน ต่อปีมันก็คือประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเขาก็จะดูด้วยว่าเรามีการกู้ที่อื่นอยู่มีวงเงินผ่อนอะไรอยู่อีกไหมสมมุติไม่มีเลยนะครับก็ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเขาลองหารดูเขามีตัวเลขของเขาหารดูหารสมมติหารสามหารสองหารสามสมมติได้ประมาณสัก แปดพัน เป็นเงินผ่อนที่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะดูว่าธนาคารก็ไปเทียบสมมติถ้าเกิดแบบว่า คำนวณมาแล้วประมาณ หกถึงแปดพัน เนี่ยกู้ได้ประมาณหนึ่งล้านบาทอ่ายกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าแบบสมมติ แปดเก้าพัน อย่างเงี้ยก็ยึดกู้ได้ประมาณล้านสองถึงล้านสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่ธนาคารนะครับแล้วแต่ธนาคารเขาก็จะมีวิธีคำนวณของเขานะครับเราก็สามารถที่จะไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าอ่าความสามารถในการกู้ของเราเนี่ยมันประมาณนี้อ่าประมาณหนึ่งล้านบาทสองล้านบาทนะครับแต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าราคาประเมินของอสังหาริมทรัพย์ที่เราจะซื้อเนี่ยมันประมาณไหนนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเรา กู้ได้ประมาณหนึ่งล้านสองล้าน ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่อสังหาริมทรัพย์สมมุติถ้าในกรุงเทพนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งล้านสองล้านมันก็ถือว่าค่อนข้างจะขั้นต่ำแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยราคาประเมินก็เป็นไปได้ว่าธนาคารอาจจะไปประเมินแล้วก็มีราคาที่สูงกว่าระดับที่วงเงินกู้ที่เรากู้ได้เขาก็จะให้ตามระดับความสามารถของเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอายุยังไม่เยอะอย่างนี้โจทย์เนี่ยก็คือ ประมาณยี่สิบห้าปีนะครับก็ยังมีเวลาเยอะในการผ่อนนะครับผ่อนได้จนถึง อีกเป็นสิบ สิบปีนะครับสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีก็ผ่อนได้เนี่ยมันก็ทำให้ยอดผ่อนเนี่ยก็จะไม่สูงมากนักนะครับฉะนั้นเนี่ยก็การเตรียมตัวหลักๆก็คือเตรียมเอกสารนี่แหละครับที่ธนาคารเขาต้องการนะครับว่าเขาอยากจะดูอะไรจากเราบ้างนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมีเรื่องของรายได้นะครับเรื่องของความสามารถในการกู้นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราจะกู้ซื้อเนี่ยบ้านที่เราจะกู้ซื้อหรือคอนโดหรืออสังหาที่เราจะกู้ซื้อเนี่ยมันคือที่ไหนอย่างไรมันเป็นสภาพเป็นอย่างไรนะครับมันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งเราสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารในแต่ละที่ได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยเรทอัตราดอกเบี้ยอะไรด้วยด้วยไปด้วยเลยนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมีการเสนอวงเงินกู้มีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับในช่วงสามปีแรกประมาณเท่าไหร่หลังจากนั้นสามปีจะมี เอ็ม แอล อาร์ rate ลบเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ก็เราก็สามารถที่จะลองเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารได้เพื่อให้เราสามารถที่จะ กู้ธนาคารแล้วก็ผ่อนได้ตามความสามารถของเราอย่างเหมาะสมครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวข้องกับด้านการเงินนะครับก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางช่องทางของ WealthMeUp นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับแล้วก็จะมีนักวางแผนการเงินจะเข้ามาตอบคำถามของท่านนะครับแล้วก็ให้ท่านลองติดตามกันได้ครับผม